สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นคลิปฉลอง sub หมื่นห้าพัน sub นะครับที่ทุกคนกดติดตามผมกันมานะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการแจก ไอ ดี ทั้งหมด หก ไอ ดี ด้วยกันนะครับก็จะประกอบด้วยไมกี้ทาเคมิจินะครับจิฟุยุนะครับไมกี้ดาเคนอ่ะประมาณนี้จะประกอบเป็นตัวหลักๆโคลาโบนี้นะครับก็คลิปนี้ผมจะมาสุ่มนะครับเกียร์นะครับทั้งหมด หก ไอ ดี หกพัน ruby แล้วก็ตั๋วกาชาอีกนิดหน่อยนะครับไปรับชมกันเลยครับโอเคนะครับก็ใครที่กำลังสนใจนะครับหาร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับขอแนะนำร้านมารุช็อปนะก็เฮ้ยบอกตรงๆว่าถูกจริงผมไม่เห็นยังตกใจนะครับแต่เป็น iOS นะ Android ยังไม่มานะครับใครที่สนใจเติมไปจัดนะครับแพ็คแบบถูกมากผมบอกเลยว่าถูกกว่าหลายร้านเดี๋ยวจะแปะโปสเตอร์ไว้ให้นะเป็นโปสเตอร์ราคานะครับก็ไปจัดกันได้ทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับไปจัดกันนะครับผมโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับผมอยู่กันใน ไอ ดี ป้ายเหลืองนะอ่า ไอ ดี ป้ายเหลืองผมมีทั้งหมด หก ไอ ดี ผมพูดไว้ต้นคลิปแล้วเนาะว่าผมจะมาแจกนะครับ ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี เนี่ยมันจะเป็น ไอ ดี guest นะครับ guest login ซึ่งคนที่ได้ไปนะครับเอาอีเมลหรือเบอร์หรือ ไลน์ มาผูกก็ได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกับผมผมจะแจกทั้งหมด หก ไอ ดี นะครับซึ่ง หก ไอ ดี เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยอาจจะมีไมกี้บ้างจิฟูยุบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นดาเคน อ่ะทาเคมิจิจะประกอบไปด้วยตัวหลักๆโคลาโบนี้นะครับ อ่าก่อนที่จะแจกนะครับผมจะทำการเปิดเกียร์ หนึ่งพัน ruby นะครับแล้วก็จะได้ตั๋วเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเปิดหาเพิ่มให้นะครับอ่าเผื่อแบบได้ตัวเพิ่มนะครับก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับซึ่ง ไอ ดี ทุก ไอ ดี จะอยู่ป้ายเหลืองนะครับซึ่งคนที่เอาไปเล่นจะเล่นแบบผมก็ได้ดองป้ายเหลืองนะครับหรือว่าจะอัพเวลเพื่อที่จะไปรับวีไปเปิดอะไรต่างๆก็ได้นะที่ผมทำคลิปนี้เพราะว่ามีคนทักมาถามผมเยอะนะครับว่าเออแบบ เฮ้ยผมจะหา ไอ ดี ยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะแจกให้แล้วกันนะครับเผื่อบางคนไม่มี ไอ ดี เล่นนะฮะแต่ก็ ต้องเป็นผู้โชคดีเนาะต้องเป็นผู้โชคดีนะครับจะผมกะว่าจะแจกสองครั้งอันนี้จะเป็นครั้งแรกเดี๋ยวครั้งหนึ่งค่อยว่ากันนะครับอ่ะโอเคนะครับมาดูที่ ไอ ดี แรกก่อนนะครับ ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะที่ผมจะแจกนะครับก็มีไมกี้ละหนึ่งตัวนะครับมีไมกี้ตัวเดียว <laughs> หลักๆมีไมกี้ตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดหาเพิ่มกันนะเผื่อได้เพิ่มมาก็ ไอ ดี นี้ก็โชคดีไปนะครับอย่างมีคนถามผมว่าโคลาโบนี้จัดอะไรดี อ่าโคลาโบนี้จัดอะไรดีนะครับมีไมกี้แล้วนะครับอ่าถ้าถามผมนะคนที่มีมีคนที่มีไมกี้แล้วนะครับโคลาโบนี้ก็จะหาดาเคนเพิ่มก็ได้เดี๋ยวผมจะเปิดหาดาเคนให้อีกตัวหนึ่งนะอ่าหาดาเคนอีกสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อเป็นตัวแท้งอ่าเพราะว่า มันต้องมีตัวแท้งด้วยนะครับถ้าไม่มีตัวแท้งเนี่ยเล่นลำบากโอ้โหแต่นี้ไม่ออกเลยนะอ่าดาเคนนะดาเคนนะ ไม่มานะฮะมา ไม่ออกนะดาเคน ไม่ออกนะฮะดาเคน ไม่ออก ดาเคนโอ้โหไม่ออกนะก็อ่าเบื้องต้น ไอ ดี นี้นะครับก็ไม่ได้ดาเคนเนาะถ้าได้ดาเคนมาใครได้ ไอ ดี นี้ไปก็ถือว่าโชคดีนะฮะซึ่งอาจจะต้องไปเก็บ ruby หาแทงหาอะไรเอานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเปิดเกียร์ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน ไอ ดี แรกนะถ้าถามผมนะต้องมีธงอยู่แล้วนะครับอ่าไมกี้บวกธงเนี่ยแจ๋วสุดแล้วเพราะว่ามีค่าโจมตีพื้นที่เสียหายแต่วันนี้มันไม่มีธง buff เนาะก็เปิดหาสร้อยกับท่อไปก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีโดนแน่นอนไม่ค่อยคุ้มนะฮะอ่ะโอเคไปเปิดเลย หนึ่งพัน ruby นะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกนะผมจะแจกทั้งหมดหก ไอ ดี ซึ่งผมจะสุ่มแจกนะฮะซึ่ง เฮ้ย สองร้อยแรกท่อแป๊บออกอะไรเนี่ยอัดคลิปไว้หรือเปล่า อัดคลิปไว้ด้วยโอ้โหสองร้อยแรกท่อแป๊บออกท่อเหล็กออกอ่ะ โอ้จบแล้ว ไอ ดี นี้ยังเกิด <laughs> โอ้โผล่มาสองร้อยแรกท่อแป๊บออกเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ไมกี้นะแค่สองร้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดต่อให้เลยนะเผื่อได้มากกว่านี้นะครับหาจี้เครื่องรางนะเล่นได้เลย ไอ ดี นี้นะแจกนะอ่าเสื้อโตมันนะครับแจกบอกเลยว่าแจกจริงนะผมแจกจริงนะครับ อ่า โอ้ไม่ได้นะโอ้เดี๋ยวได้ท่อแป๊บสองร้อยแรกนี่ก็แบบปรบมือละ เออถึงไม่ได้ธงนะได้ท่อแป๊บนะท่อแป๊บมันก็จะเหมือนกับเกียร์ลูกบอลนะฮะลูกบอลชายหาดเลยนะฮะแต่เป็นธาตุไฟอ่า ไอ ดี นี้ใครได้ไปอาจจะไปหาทาเคมิจิเพิ่มก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่กับทาเคมิจินะครับอ่ะเหลืออีกสองร้อยสุดท้ายนะครับสำหรับ ไอ ดี แรกอ่ายังมีต้องห้า ไอ ดี นะเออมีต้องห้า ไอ ดี นะครับผมก็ผมแจกได้เท่านี้เนาะจะจะเพราะว่า ผมก็ไม่มีเวลาผมมีเรียนมีอะไรนะไม่มีเวลามานั่งหาทุกคนเหมือนกันเนาะก็ใครที่ได้ไปก็ถือว่าโชคดีแล้วกันเอาไปปั้นต่ออ่ะสองร้อยสุดท้ายนะครับมา มา โอ้โหเกลือเลยนะครับผมนะโอ้โหสองร้อยแรกได้ท่อแป๊บที่เหลือไปไหนวะ ท่อเหล็กสองอันน่ะไอดีป้ายเหลืองท่อแป๊บสองท่อโอ้โห เอาไปขายดีกว่ามั้งเนี่ย เอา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 ไปขายดีกว่าเนาะเอาโอเคนะครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับผมแจกแล้วกันผมบอกแล้วผมจะแจกผมจะไม่ขายเนาะก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่ออีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็มาต่อกันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทาเคมิจิอ่าทาเคมิจิเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ท่อแป๊บหรือเปล่าโอ้โห ไอ ดี เมื่อกี้นะครับได้ท่อแป๊บไปสองชิ้นนะผมบอกเลยว่าใครได้ไปไปปั้นต่อสบายนะครับโดนแน่นอนสองชิ้นละนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สองนะครับอ่าเมื่อกี้เป็น ไอ ดี แรกอันนี้ ไอ ดี สองเนาะอ่าเดี๋ยว มาดูกันนะครับอย่าง ไอ ดี นี้มีตัวทาเคมิจิแล้วผมก็ยังจะเปิดหาไมกี้ให้เขาอยู่นะเพราะว่าไมกี้จำเป็นมากๆนะครับบอกเลยว่าไมกี้จำเป็นมากๆที่จะต้องมีโอ้โหห้าใบแรกจิฟูยุออกโอ้โหตายแล้วนี่มันคนละตู้แล้วนะตู้นี้มันตู้ไมกี้นะจิฟูยุออกนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ไอ ดี นี้ก็มีทาเคมิจิกับจิฟูยุเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับมา ป้ายเหลืองเหมือนกันเลย โอ้โหเรือถังโอ๊กไมกี้ ไมกี้ โอ้ยไมกี้ ไมกี้ ไมกี้ โอ้โหปกท็อปห้าตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับก็จะมีจิฟุยุนะครับกับทาเคมิจินะครับผมสองตัวอ่าก็ใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันต่อ เมื่อกี้เราได้ท่อแป๊บมาสองท่อโอ้โห ไอ ดี โคตรบัฟดวงนะฮะลุย ท่อแป๊บออกไหมนะครับ ไอ ดี นี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหไม่ออกนะ เออไม่ออกอ่ะดูดิ ต้องออกนะถ้า ไอ ดี นี้มีทาเคมิจินะตรงธาตุด้วยนะโอ้ลงเตรียมดีนะครับดีนะดีเพราะว่า อ่าทาเคมิจิเป็นไหวพริบ ทาเคมิจิเป็นไหวพริบครับใส่เกียร์เล่าลงเตรียมได้ครับผมอ่าได้เวทกับลดแร่เพิ่มด้วย เอ้ยท่อแป๊บอ่ะ ท่อแป๊บ เอ้ย โอ้โหตายแล้วนะฮะ มา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสองร้อยสุดท้ายครับ มา เอ้ย โอ้โห ไอ ดี เกลือ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผม ไอ ดี สองก็ผ่านไปแล้วก็เกลือนะครับเดี๋ยวไปต่อกันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับโอเคนะครับผมก็มาต่อกัน ไอ ดี ที่สามนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะผมก็จะเปิด หาให้เบื้องต้นนะอ่าอย่าง ไอ ดี นี้มีจิฟุยุอันต้านะฮะก็เหมือนเดิมนะต้องการไมกี้เนาะเปิดตู้นี้แล้วกันเนาะสี่สิบใบนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรนะครับไป ไมกี้ออกไหม ไอ ดี ที่สามนะครับผมอ่า ไอ ดี แรกโอ้โหเกียร์ท่อแป๊บสองชิ้นน่ะคิดดูดิ ไอ ดี นี้นะฮะออกหรือเปล่านะ ไอ ดี สองไม่ออกเกียร์เลยนะฮะโอ้ทีเล็ก ปั๊บ ไมกี้ โอ้โหไมกี้ออกยากว่ะนะเอาโอเคนะครับเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันต่อนะครับอ่ะมาลุยกันว่าเกียร์จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ จีฟูยุอันต้า โอ้โหเฮ้ย เอ้ย โอ้โหเดี๋ยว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 ห้าดาว ห้าดาวห้าหกชิ้นเลยเหรอ ลางไม่ค่อยดีเลยนะเออไม่เหมือน ไอ ดี แรกเลยเปิดหัวมาก็ท่อแป๊บมาแล้วอ่ะ เอ้ย โอ้โห อีกสามรอบครับผมไป ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้โหไม่ได้อะไรเลย สองรอบสุดท้ายครับมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม้อะไรเนี่ยเกลือจัดนะฮะ เออ เอ๊บ โอ้โหยังเกลือนะครับผมนะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไอ ดี สามนะครับผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวไปต่ออีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สี่นะครับผมโอ้โหสอง ไอ ดี นะครับสอง ไอ ดี ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เกียร์นะครับตั๋วก็ไม่ได้ที่ต้องการนะครับอ่ะโอเคนะครับ ไอ ดี นี้เป็นจิฟูยุร่างธรรมดานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดหาตัวได้เพิ่มไหมแล้วเกียร์จะได้เหมือน ไอ ดี แรกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เออโอเค มานะครับ อ่ะโอเคนะครับมีตั๋วอยู่ยี่สิบห้าใบ ยังไม่ได้รับเพิ่มหรอรับไปแล้วอ่ะมีตั๋วยี่สิบห้าใบนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาลุ้นไมกี้กันเหมือนเดิมนะอ่ายังต้องได้ไมกี้ไมกี้ โอ้โหไมกี้ไม่ออกเลย ไมกี้ ปึ๊บ เอ้ยไมกี้ โอ้โหไมกี้ ไม่มาเลยนะครับผมแล้วสำหรับไมกี้นะโอเคนะเดี๋ยว เรามาเปิดหานะครับท่อแป๊บกันต่อนะอ่าลุย let's go นะเออแต่ถ้าธงออกก็ดีนะเออธงออกอะไรเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยโอ้โหดีกางเกงบากินะครับเก็บไว้นะฮะเจ็ดดาวถือว่าดีนะครับอันนี้แต่ทำไมมันไม่ออกสร้อยวะ <laughs> เออมันบัฟสร้อยนะเจ็ดดาวต้องออกสร้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไอ ดี ที่สี่นะ ยังคงเกลือนะ <laughs> เออเป้าหมายเราคือโดนแน่นอนนะเออท่อแป๊บไม่ก็ธงนะมาก็ได้นะครับปึ๊บ เฮ้ย โอ้เอาเอาท้อเลยอย่างงี้ มา ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ ดี ที่สี่นะ เอาเอาจริงถามจริง ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะสำหรับ ไอ ดี ที่สี่นะก็ได้กางเกงบากิไปนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกันอีก ไอ ดี เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่ห้านะครับผมอันนี้จะเป็น ตัว ดาเครน อ่าอันนี้จะเป็นตัวดาเคนอันตรานะครับผมนะเผื่อใครชอบตัวนี้นะอ่าก็มาเหมือนเดิมนะครับเราจะมาเปิดหา อ่าเหมือนเดิมนะครับเราจะมาเปิดหาตัวไมกี้นะถ้า ไอ ดี นี้นะครับเปิดได้ไมกี้มานะผมบอกเลยนะว่าดาเคนคู่ไมกี้อ่ะเอาไปปั้นต่อสบายๆนะครับเดี๋ยวผมขออัพทำภารกิจให้ก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวทำภารกิจรับตั๋วตรงนี้ให้นิดนึงนะ มา มาลุ้นกันนะครับสี่สิบใบนะครับว่าจะได้อะไรนะไมกี้จะออกหรือเปล่านะไมกี้ปึ๊บโอ้ผีจีนตัวนี้กันบินได้อยู่อ่าเป็นตัวกันบินนะครับปึ๊บ โอ้ลูกเสือ ปึ๊บ ถามจริง เฮ้ย สามรอบสุดท้าย โอ้ไมกี้ไม่มาเลยวะ เอ้ยทำไมเปิดตัวไม่ได้เลยวะจังหวะนี้นะปึ๊บมีตัวบินนะมีตัวบินแล้วก็มีตัวกันบินเนาะเอาไปเอาไปเล่นเอาไปเล่นแนวหลอยป้อมได้นะ ไอ ดี นี้นะอ่าก็จะเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวแท้งอ่าแล้วก็ตัวนี้คอป้อมนะครับอ่าตัวนี้เอาไปกันบินนะอ่าไม่แย่นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ไปเดี๋ยวเรามาเปิดหาเกียร์กันดีกว่านะอ่าไป ปึ๊บ สองร้อยแรกอะไรเอ่ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่ออกเลย อีกสองร้อยครับผมมา จึ๊บ เฮ้ย เอ้ย โอ้ถุงมือ เฮ้ยผมว่าตู้นี้แปลกๆแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตู้เป็นตู้บนบ้างดีกว่าเนาะไม่มาเลยอะเราเปิดกันไปสาม ไอ ดี ไม่ออกเลยนะอ่ะเดี๋ยวตู้บนหน่อยดิ เออเผื่อตู้บนแบบจะบัฟดวงบ้างนะ มานะฮะตู้บนปึ๊บ ปึ๊บโอ้เราลงเตรียมเอาได้อยู่ ปึ๊บ อือหือ ก็ยังคงเกลือนะฮะมา ปึ๊บ ปึ๊บ ธนู อะไรก็ไม่รู้เข็มขัด โอ้โหไม่ออกอ่ะสองร้อยสุดท้ายนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหอ่ะ แปดดาวออกนะเป็นเข็มขัดนะครับก็เอาไปใส่ให้ตัวดาเคนได้อ่ะไปใส่ให้ตัวดาเคนได้นะครับก็ไม่แย่นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวไปกัน ไอ ดี สุดท้ายนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี สุดท้ายนะครับผมท้ายสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะ อ่า ไอ ดี นี้เรียกได้ว่าโคตรดีไมกี้บวกดาวินชีนะก็เป็นก๊อปปี้นะครับกับรีสกิลคู่กันเลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดหา Ranger ให้ต่อนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดหา Ranger ให้ต่อนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตรับตั๋วก่อนนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเปิดหากัน ดาเคนนะอ่าเพราะว่ามีไมกี้แล้วนะครับถ้าได้ดาเคนมาก็มีตัวยืนให้ทีมแล้วนะครับผมแต่จะออกหรือเปล่า โอ้ฮิเมะ ปึ๊บ โอ้โหโมซาร์ทเจมโมซาร์ท โอ้ไม่ออกเลยผมเปิดตั๋วกาชาไม่ออกเลยนะโคลาโบนะ ปึ๊บไม่มาวะปึ๊บ เอ้ยห้าตัวสุดท้าย โอ้อาตัวนี้ได้อยู่นะเป็นตัวแทงนะครับโพนี่นักเรียนอ่าเป็นตัวแทงได้อยู่อ่าโอเคเดี๋ยวมาเปิดหาเกียร์กันนะครับผมหมดเลยตู้นี้ใส่หมดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยโอ้โหไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ยเกียร์เว้ยไอดีแรกมาได้ไงวะน่ะท่อแป๊บสองอันน่ะ <laughs> เออ ออกได้ไงวะน่ะปึ๊บ โอ้โหไม่ไม่มานะไม่มาจริงๆนะครับผมนะมา ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บปึ๊บเอ้ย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  อ่ะสองร้อยอ่ะสี่ร้อยสุดท้ายนะอีกสองรอบนะ เฮ้ย โอ้ไม่มาจริงนะครับผมนะสองร้อยสุดท้ายนะครับผมมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมก็ <laughs> บทสรุปนะเกียร์ ออกไอดีเดียวนะครับก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นตัว collabo และหน้าตัว collabo ว่าอาจจะเอาตัวอะไรกันนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับส่วนกติกานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากได้เนาะอ่าเผื่อคนที่ดูจบคลิปนะครับถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับก็ให้คอมเมนต์ไว้นะครับว่าให้คอมเมนต์ไว้นะครับเอาแบบจริงจังไม่ไม่ต้องโลกสวยนะครับเอาแบบตรงๆเลยว่าชอบเล่นเกม LINE Rangers เพราะอะไรนะครับอ่าพอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับแล้วก็พิมพ์เลขสองตัวมานะฮะผมจะดูนะครับแล้วก็จะดูเลขสองตัวด้วยนะครับว่าเฮ้ยสวยไหมนะถ้าสวยก็แจกไปเลยอ่าผมจะเป็นประมาณนี้กติกาการแจกนะครับก็คือพิมพ์ว่าทำไมถึงเล่นเกม LINE Rangers เพราะอะไรแล้วแต่เราจะพูดเหตุผลมาไม่ต้องโลกสวยนะเอาความเป็นจริงจะด่าก็ได้เล่นตามเพื่อนหรือว่าจะจะด่าหรืออะไรก็ได้นะเดี๋ยวผมอ่านนะครับแล้วก็จะเก็บไว้ไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็จะ อ่าพิมพ์เลขสองตัวมาด้วยนะครับว่าชอบเลขอะไรสองตัวนะครับผมนะโอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่จบนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ